สวัสดีนะครับ วันนี้จะพาท่านมาชม เศษวัสดุกุเก่ายุคทวารวดีนะครับนะ อันนี้เป็นเศษเครื่องใช้นะครับดินเผา แล้วก็กระเบื้อง เนื้อแร่นะครับนะ ต่างๆนะครับนะ ก็ ในยุคทวารวดีนะครับนะ อายุก็หลักพันปีนะครับนะเป็นพันปีอ่ะ ขึ้นที่เมืองนครน้อยกุนี้เขาเรียกว่ากุเมืองนครน้อย อยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับนะ นี่ครับดูเศษวัสดุพวกนี้อาจจะเป็นเครื่องใช้นะครับนะ อ่าเป็นปากเครื่องใช้หัก ซึ่งผมเก็บมานะครับนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของฐานอะไรสักอย่างนึงนะนะมันหักมานะครับนะ ภายในเนื้อดินเนี่ย พวกนี้ความเก่าของดินเนี่ยนะครับนะมันจะมีสนิมมีแร่สนิมเหล็กนะครับนะ แล้วก็มีฟองอากาศการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยมันจะทำให้เกิดฟองอากาศมีคราบไข มีน้ำมันโดยธรรมชาตินะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยยุคก่อนน้ำมันพืชอะไรพวกนี้นะครับนะ เศษซาก น้ำมันที่ผสมเข้าไปนะครับ น้ำมันจากพืชนะครับนะ เนี่ยดูนะครับนะอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับนะ ผมใช้ศึกษาพระกุ ดูจากพวกนี้นะครับนะ ดูองค์ประกอบดูฟองอากาศ ดูการเกิดสนิมของแร่เหล็กนะครับนะ มันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับนะเขาเรียกว่าการเกิดออกซิเดชันนะครับนะ ก็ แล้วก็คราบไขต่างๆที่อยู่ในดินนะครับนะ ที่มันเกาะแน่นกันเป็นผลึกนะครับนะ แล้วก็ฟองอากาศเมื่อเกิด ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับก็ จะมันจะฟองนะครับนะ โดยเฉพาะพระกรุเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ย เมืองกำแพงเมืองสุโขทัยเนี่ยนะนะ หรือว่าเมืองลำพูนเนี่ยเนี่ยนะดูดูครับเครื่องใช้ ที่เป็นเนื้อดินเผานะครับนะ จะเป็นจำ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  พวกนี้เราต้องเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้นะครับพระกุนะครับเนี่ยผมได้มานะครับเป็นเครื่องใช้นะอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา คือถ้าเราส่องเนี่ยมันจะ มีเนื้อแร่เนื้ออะไรต่างๆนะครับนะ ปนอยู่สวยงามมากนะครับนะคือมันคลาสสิกอะนะครับนะ ถ้าเราจะเรียนรู้นะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่องใช้อีกนะครับ ดูความเก่าของสีนะครับนะ แล้วก็ดูฟองอากาศที่มันเกิดจาก อายุความเก่าเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับสังเกตดูมันไม่เหมือนของใหม่นะครับนะ ถ้าของใหม่มันจะไม่มีฟองอากาศอย่างนี้ครับแล้วสีพวกสีเนี่ยนะดูนะครับ เนี่ย เศษที่มันแตกหักออกมาผมเก็บมา ด้านในที่มันมีความเก่านะครับนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเรียนรู้พระกรุเนี่ย สำคัญมากนะครับนะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เราก็ต้องเรียนรู้พื้นฐานก่อนนะครับการเปลี่ยนแปลง ของวัสดุองค์ประกอบ ของเนื้อพระ แล้วดูจากพวกนี้นะครับมันจะได้เปรียบนะครับนะ เนื่องจากว่า เราดูความเก่าออก ดูองค์ประกอบของ โลหะวัตถุเราออก ก็จะทำให้เรา ง่ายต่อการศึกษานะครับนะ อันนี้เป็นแร่เหล็กนะครับนี่สำคัญนะครับนะแร่เหล็กที่คนโบราณนำมาถลุงนะครับนะ แล้วก็ผมเก็บมา สวยมากนะครับเนี่ยเก่าจริงๆนะครับอันนี้หลักพันปีครับ สามารถตรวจสอบอายุได้เลยเนี่ยพวกนี้ครับ แล้วการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีคราบไขต่างๆที่มีพวก เมื่อก่อนเศษซากพืชใช่ไหมมันมีไขมันนะครับในเศษซากพืชนะ รับถมกันนานๆเข้านะไปปะปนกันนะครับนะ ก็ทำให้เลื่อมมันครับ ท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปพบกันคลิปหน้านะครับผมจะสรรหาสิ่งดีๆมาฝากท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ